สวัสดีครับ สวัสดีครับเสียงเสียงชัดเจนไหมครับ เสียงชัดเจนไหมครับ ได้ยินหรือเปล่าครับ สัญญาณชัดเจนหรือไม่ครับ อืมนะครับได้ยินเสียงไหมครับ ได้ยินไหมครับ ได้ยินไหมครับ นะครับอืม อ๋อท่านนายกสภาทนายมาด้วยครับสวัสดีครับอ่า อ่าวันนี้ท่านนายกเข้ามาดูด้วยนะ <laughs> สัญญาณมีไหมครับ เอ่อครับ เอ่อเสียงชัดเจนนะครับ ครับสวัสดีท่านนายกสภาทนายความพี่วิเชียรเข้ามาดูนะครับขอบคุณครับอีกรอบนะครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่สนามบินจังหวัดพิษณุโลก นะครับอยู่สนามบินพิษณุโลกก็ ตั้งแต่ทนายตั้มถูกจับช่วงประมาณถ้าจำไม่ผิดน่าจะช่วงเที่ยงนะฮะ นะครับก็รับโทรศัพท์เรื่อยมาจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่จบ นะครับเมื่อกี้ก็เพิ่งให้สัมภาษณ์ไทยรัฐ รายการเปิดปากไปแล้วก็อีกหลายรายการนะครับ แล้วก็ผมจะถึงกรุงเทพก็ประมาณสักหกโมงครึ่งอะไรนะครับ แล้วก็นัดนักข่าวไว้น่าจะมาสักทุ่มครึ่งนะฮะเผื่อที่นักข่าวหลายๆสำนักก็อยากจะมาสอบถามพี่เด นะครับ นะ นะครับเกี่ยวกับประเด็นทนายตั้มนะครับ นะว่าทำไมโดนจับนะครับเดี๋ยวพี่เดก็จะพูดให้ฟังนะฮะยังมีเวลาที่จะ คุยกับพี่น้องประชาชนนะครับนะครับ เอาเริ่มต้นก่อนนะครับว่าทำไมถูกจับนะฮะ นะครับอย่างเมื่อวานนี้ผมก็ได้ ให้ สัมภาษณ์ไปแล้วนะครับพี่น้องประชาชนนะครับ ว่าเหตุที่ทนายตั้มถูกจับเนี่ยผมมีแหล่งข่าวใกล้ชิดตำรวจสองคนโทรมา แล้วก็มีนักข่าวอาชญากรรมอีกสองคนรวมเป็นสี่คน ซึ่งเป็นคนที่น่าเชื่อถือบอกว่า ในการสืบสวนสอบสวนของกองปราบเนี่ยมีพยานหลักฐานที่ค่อนข้างชัดเจน นะครับว่ากลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยนะครับได้มีการไปหลอกลวงผู้เสียหาย แล้วก็มีการจ่ายเช็คนะครับมีการจ่ายเช็ค หลังจากนั้นก็มีให้ลูกน้องมารับเช็คไปนะครับแล้วก็เอาไปเบิกเงิน แล้วก็ไปแบ่งกันนะครับนะเพราะฉะนั้นพฤติการต่างๆเหล่านี้ตำรวจเขามีพยานหลักฐานชัดเจน จึงเป็นที่มาของการออกหมายจับเท่าที่ผมทราบมานะมันค่อนข้างชัดเจนนะครับ นะ อันที่สองทำไมไม่ออกหมายเรียกนักข่าวทุกสำนักถามเนื่องจากคดีนี้เป็นคดีที่มีอัตราโทษสูง เกินกว่าสามปี ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา นะครับนะมาตราหกสิบหก ในกรณีที่มีการกระทำความผิดร้ายแรง มีโทษจำคุกเกินสามปีขึ้นไป นะครับ นะ นะฮะเกินสามปีขึ้นไปเนี่ยนะครับ พนักงานสอบสวนมีสิทธิ์ในการยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อออกหมายจับ ดังนั้นการที่ออกหมายจับทนายตั้มจึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร นะครับ จึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรก็เป็นไปตามพยานหลักฐานเป็นไปตามกฎหมาย ในการที่ศาลอาญาออกหมายจับนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่ถามมา สิ่งที่ถามมาต่อไปคือว่า เอ่อ เอ่อทำไมไม่ออกหมายเรียก นะครับ ทั้งทั้งที่ทนายตั้มมาแสดงตัวที่กองปราบแล้วเมื่อวันสองวันที่ผ่านมานะก็เป็นสิทธิ์ นะเป็นสิทธิ์ของพนักงานสอบสวนในการออกหมายเรียกก็ได้ออกหมายจะยื่นคำร้องต่อศาลออกหมายจับก็ได้ก็คือทำได้สองอย่าง นะครับเพราะนั้นแต่พนักงานสอบสวนเลือกในการยื่นคำร้องต่อศาลออกหมายจับ นะครับ ข้อที่สามนะครับ เหตุผลนะครับ นะครับเหตุผลที่ ศาลออกหมายจับนะครับก็คือหนึ่ง กระทำความผิดฐานฉ้อโกง โดยเป็นปกติธุระ นะแล้วก็ฟอกเงินนะครับแล้วก็ร่วมกันฟอกเงิน แล้วก็สมคบฟอกเงินนะก็ประมาณสี่อย่าง นะครับถ้าใครเห็นหมายจับก็จะเห็นชัดเจนในหมายจับของทนายตั้มเนี่ยจะมีการติ๊กข้อมูลเลยครับ ติ๊ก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 เลยว่าเหตุผลในการออกหมายจับก็คืออาญาร้ายแรง นะต่อมาก็ถ้า ยุ่งเหยิงพยานหลักฐาน นะครับแล้วก็อันสุดท้ายคืออะไรฮะ เอ่อเป็นพยันตรายนะครับกับบุคคลอื่นเขาจะติ๊กอยู่ประมาณ สามสี่ ข้อ นะครับนี่คือเหตุผลในการออกหมายจับนะครับ เรื่องต่อไปทนายตั้มบอกเอ้าทำไมไม่จับที่กรุงเทพอ่ะ ทำไมปล่อยเขาขับรถมาไกลแล้วมาจับเขานะครับ อันนี้ก็ตำรวจก็บอกว่าเพิ่งเพิ่งได้รับหมายจับ นะเพิ่งได้รับหมายจับนะก็ก็เจอที่ไหนก็จับที่นั่น นะเพราะว่ามือมือมีหมายจับแล้วตำรวจสามารถจับได้ทั่วราชอาณาจักร เป็นไปตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราสิบเจ็ดลงไปเปิดอ่านนะ นะครับเข้า Google นะครับมาตราสิบเจ็ดนะครับเจอที่ไหนจับที่นั่น นะครับดังนั้นก็ไปจับที่แปดริ้วพนมสารคามบ้านเดียวกับผมนี่แหละ มีคนบอกว่าทนายตั้มกำลังจะเดินทางไปจังหวัดสระแก้ว นะ แล้วอาจจะหลบหนีไปต่างประเทศอันนี้ก็ขอเรียนนะครับว่าอันนี้ผมไม่ทราบ ไม่ทราบนะครับ นะครับ ขั้นตอนต่อจากนี้ไปอะไรจะเกิดขึ้นครับ นะครับอะไรจะเกิดขึ้นนะ นะครับหลังจากทนายตั้มถูกจับปุ๊บ เขาก็ติดต่อทนายทนายของทนายตั้มก็คือทนายสายหยุด ซึ่งผมก็รู้จักดีนะฮะ ทนายสายหยุดตอนนี้ก็ไปนั่งเป็นเพื่อนร่วมฟังการสอบสวน นะครับอยู่ที่กองปราบ นะครับไปฟังการสอบสวนนะครับ เท่าที่ผมทราบจากทนายสายหยุดก็คืออยู่ระหว่างการแจ้งข้อเท็จจริง และการแจ้งข้อกล่าวหาตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตราหนึ่งร้อยสามสิบสี่ นะครับอยู่ระหว่างการแจ้งข้อเท็จจริงและข้อกล่าวหา นะครับพอหลังจากแจ้งข้อเท็จจริงและข้อกล่าวหาเรียบร้อยแล้วรวมถึงแจ้งสิทธิ์เรียบร้อยแล้ว ก็จะเริ่มกระบวนการในการสอบคำให้การ นะครับนะจะเริ่มกระบวนการในการสอบคำให้การ ซึ่ง หลักกฎหมายแล้วเนี่ยผู้ต้องหาจะให้การหรือไม่ให้การก็ได้ นะครับ นะจะให้การก็ได้ไม่ให้การก็ได้จะโกหกยังไงก็ได้ไม่มีความผิด นะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะรอดูว่า ทนายสายหยุด นะจะให้สัมภาษณ์อะไรยังไงแล้วก็จะมีการให้การอย่างไรนะครับมีความคืบหน้าแล้วก็พี่เดก็จะมาเล่าให้ฟัง นะจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่า ทางทนายตั้มได้ให้การรับสารภาพ หรือให้การปฏิเสธหรือ ภาคเศษ นะครับมันมีสามอย่าง หนึ่งรับสารภาพ สองปฏิเสธ สามแบ่งรับแบ่งสู้เรียกว่าภาคเศษ นะครับ แล้วคราวนี้การให้การสมมติปฏิเสธจะปฏิเสธแบบลอยๆนะครับหรือจะปฏิเสธแบบมีรายละเอียด มีมีรายละเอียดว่า เจ็ดสิบเอ็ดล้านเป็นอย่างไรนะครับเจ็ดสิบเอ็ดล้านเป็นอย่างไรแล้วก็อะไรเนี่ยสามสิบเก้าเป็นยังไงสิบสามล้านเป็นยังไงค่าออกแบบเป็นยังไงก็น่าจะมีประมาณสี่คดี นะครับ นะประมาณสี่คดีที่ทนายตั้มน่าจะโดนนะครับ คำถามต่อไปถามว่า นอกจากทนายตั้มและภรรยาแล้วเนี่ยยังมีคนอื่นจะโดนออกหมายจับไหม ก่อนอื่นก็บอกว่าทนาย ทนายตั้มโดนเมียโดนเพราะอะไรเพราะพนักงานสอบสวนวางรูปคดีว่าสองคนผัวเมียร่วมกันฟอกเงิน ข้อหาที่เมียโดนนะครับดูในหมายจับก็คือว่า สมคบ กันตั้งแต่สองคนขึ้นขึ้นไปนะสมคบตั้งแต่สองคนขึ้นไปฟอกเงิน นะครับนะและ กระทำความผิดฐานฟอกเงิน หลังจากที่สมคบกัน กระทำความผิดนะครับนะอันนี้คือข้อหาของ ภรรยาหรือเมียทนายตั้มส่วนทนายตั้มโดนข้อหาฉ้อโกง ปกติธุระ โดนข้อหาฟอกเงิน โดนข้อหาร่วมกันฟอกเงินโดนข้อหาสมคบฟอกเงินก็โดนหลายอย่าง นะครับนะ ถามว่าทำไมโดนข้อกฎหมายฟอกเงินเพราะ ฉ้อโกงเป็นปกติธุระ ก็คือฉ้อโกงหลายครั้งหลายหน นะครับนะฉ้อโกงหลายครั้งหลายหน จึงแจ้งข้อหาฉ้อโกงเป็นปกติธุระ เมื่อฉ้อโกงเป็นปกติธุระปุ๊บก็จะกลายเป็นเรื่องของการฟอกเงิน ตามมานะครับอันนี้คือเอ่อการให้ความรู้เบื้องต้นนะครับ นะครับขั้นตอนจากนี้จะเกิดอะไรขึ้น นะครับจะเกิด ถามว่าทนายตั้มจะได้ประกันตัวหรือไม่โอ้โหตอบยากครับแต่ผมได้รับทราบข่าวจากแหล่งข่าวนะครับ ว่าพนักงานสอบสวนคัดค้านเต็มที่ครับ และก็ศาลอาจจะไม่ให้ประกันตัวก็ได้หรือให้ประกันตัวก็ได้เป็นดุลพินิจของศาล นะครับอันนี้เราไม่สามารถตอบได้นะครับถึงแม้จะเคยมาปรากฏตัว ก็ไม่ได้มีผลต่อการให้ประกันก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของศาลว่าศาลมองว่า เป็นพฤติกรรมร้ายแรงไหม นะความเสียหายเยอะไหม นะครับเป็นขบวนการไหม จะหลบหนีไหมยุ่งเหยิงพยานหลักฐานไหมการสอบสวนเสร็จสิ้นหรือยัง เท่าที่ดูนะครับการสอบสวนยังไม่เสร็จสิ้นเพราะมันมีหลายคดี นะครับนะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสได้รับการประกันตัวก็ยากอยู่ แต่ก็เป็นดุลพินิจของศาลนะครับ นะครับนะครับคราวนี้ถ้าเกิดติดคุกทั้งผัวทั้งเมียเนี่ยลูกก็ลำบากก็ไม่มีใครดูแลลูกทนายตั้มเนี่ย เท่าที่ผมจำได้ลูกทนายตั้มมีถึงสาม สามคน นะครับ นะครับนะอืมนะฮะอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบนะครับ อืม สามคนครับแต่มีคนบอกเสียงเบามากนะครับ เราไม่อาจใช้เสียงดังได้เพราะว่าในนี้อยู่ในร้านกาแฟที่สนามบินนะครับถ้าเราใช้เสียงดังเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเชิญเราไปไลฟ์สดอยู่ข้างนอกสนาม นะครับเพราะนั้นก็ท่านก็ตั้งใจฟังนิดหน่อย นะครับ คราวนี้หลายคนถามว่าก่อนหน้านี้ทำไมพี่เดเข้าข้างทนายตั้มนะครับหนึ่งผมเป็นเพื่อนกัน สองผมอาจจะรับข้อมูลด้านเดียวจากทนายตั้ม ก็เลยมีความเชื่อว่าสิ่งที่ทนายตั้มนั้นทำนั้นเป็นเรื่องที่เป็นจริงและถูกต้อง แต่เมื่อวานนี้ผมได้รับแหล่งข่าวจากตำรวจสองคนนักข่าวสายอาชญากรรมอีกสองคนรวมเป็นสี่คน ผมก็เลย เขาได้เล่าถึง พยานหลักฐานต่างๆที่ตำรวจมีเราก็เลยตาสว่าง แล้วก็กลับลำเลยครับ นะจากเดิมเคยสนับสนุน เอ่อนะครับ จากจากเดิมเคยสนับสนุนนะฮะ นะครับก็ มันไม่ชัดนะครับ มันไม่ชัดจริงป่ะ นะครับอืมนะครับ นะครับฮัลโหลครับ
นะครับก็มันไม่ชัดเลยครับ
เอ่
ไม่ชัดจริงป่ะ
อ เอ่อ
นะครับ
เอ่อ ฮะ
ครับนะครับก็มันไม่ชัดเลยครับ
ชัดไหม ชัดไหม ชัดไหมครับ
ไม่ชัดจริงป่ะ
อ๋อชัดนะครับเพราะฉะนั้นใครหูไม่ดีก็ไม่เป็นไรครับว่ากันไปนะฮะ คุณอาร์ตเอกรัตน์บอกชัดครับ นะผมเชื่อนะฮะเพราะว่าเขาเป็นผู้ประกาศข่าวน่าจะหูดี ถ้าหูไม่ดีก็คงเป็นผู้ประกาศข่าวไม่ได้อาร์ตเอกรัตน์นะครับ นะครับอืมนะครับชัดนะครับอืมนะครับ นี่ท่านนายกสภาทนายยังเข้ามาดูเลยนะเนี่ยนะครับอืมผมไม่ได้ด่าท่านนายกนะอืม นะจุกรูจุกรูนะเดี๋ยวทักทายนะฮะอืมนะครับ อืม ชัดเจนนะครับอืม คราวนี้เอ่อหลังจากนี้ต่อไปก็คือแจ้งข้อกล่าวหาเดี๋ยวเดี๋ยวก็ รอทนายของเอ่อคุณตั้มเนี่ยออกจากโรงพักอะไรเสร็จแล้วเดี๋ยวผมอาจจะ ได้มีการพูดคุยกันแล้วมีความคืบหน้าก็จะมาเรียนให้ทราบนะฮะ นะครับนะเพราะฉะนั้นก็ นะความเห็นพี่เดย์ก็คือถึงแม้เป็นเพื่อนกันก็ทำผิดก็ต้องว่ากันไป นะแต่ในชั้นนี้ยังถือว่าทนายตั้มยังเป็นผู้บริสุทธิ์ ในชั้นนี้นะทนายตั้มยังเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับ นะครับนะยังเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับอย่าศาสตร์จะมีความผิดต่อเมื่อศาลมีคำพิพากษาถึงที่สุดว่าทนายตั้มผิด นะครับนะเข้าใจนะอืมนะ อยากรู้อยากอะไรก็บอกมาเลยนะครับ อืม นะครับอยากถามอะไร นะครับเอ่อนะอืม นะเอ่อคุณอาร์ตเอกรัตน์อยากถามอะไรก็ได้นะครับ อืมนะครับถามได้เลยนะครับ กรรมจะเกิดจากการกระทำอืมนะครับ กรรมเกิดจากการกระทำใช่ครับถามว่าตอนนี้ทนายตั้มถือเป็นผู้กระทำความผิดไหมไม่ใช่ครับ เป็นผู้ต้องหาถูกกล่าวหายังไม่ได้เป็นผู้กระทำความผิดนะ นะครับอ่านะฮะเอ่อนะครับ พี่เดว่าทนายตั้ม หนีหนีไปต่างประเทศหรือเปล่าตำรวจเลยตามตัวตัวจับ อันนี้ผมไม่ทราบเลยต้องถามเขาเองนะผมก็ไม่นั่นนะ นะครับอืมนะครับคำถามไหนถ้าไม่สร้างสรรค์ก็จะไม่อ่านนะครับ กลับมาฟังพี่เดย์อีกครั้งครับหลังจากแยกทางกันคดีแตงโมได้ครับ รักเพื่อนเอ่อผมเป็นคนรักเพื่อนนะครับรักครับ ถามว่าทุกวันนี้ทนายตั้มยังเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนเหมือนเดิมแต่ ทนายตั้มทำผิดทนายตั้มก็ต้องรับโทษ นะถูกดำเนินคดีอะไรก็ไปสู้คดีกันไป ทนายความชื่อดังแปดคนก็ไม่มีใครที่จะไปส่งเสริมทนายตั้มนะ แต่ความเป็นเพื่อนก็ยังมีเหมือนเดิมครับ นะครับเหมือนเดิมครับนะนะครับ ใครอยากถามอะไรถามนะฮะ อืม ล่าสุดนะครับผมได้รับแจ้งจาก แหล่งข่าวนะครับว่า นะรับแจ้งจากแหล่งข่าวว่าอะไรครับ ตำรวจเข้าไปค้นบ้านทนายตั้มที่พุทธมณฑลสายสี่ยึดแบรนด์เนมไปหมดเลยฮะ เพราะทนายตั้มกับเมียเมียนี่แบรนด์เนมเยอะ ทั้งกระป๋องกระเป๋าต่างๆโดนยึดไปหมดแล้วครับนะยึดไปหมดแล้วครับนะนะครับยึดไปเรียบร้อยแล้ว นะครับแล้วก็ถ้าโดนฟอกเงินปุ๊บทนายตั้มก็ต้องโดนอายัดบัญชี อายัดบ้านอายัดทรัพย์สินหมดเลย นะครับนะ อายัดบ้านอายัดทรัพย์สินก็จะโดนฮะนะครับอืม อาจารย์ทำดีที่สุดแล้วครับ เพื่อนก็คือเพื่อน นะครับนะครับไม่เป็นไรครับนะครับนะ เต็มที่เลยนะครับใครจะวิจารณ์อะไรเต็มที่เลยสบายใจนะครับ เดี๋ยวผมดูนะครับว่ามีอะไรคืบหน้านะครับ อืมแหล่งข่าวก็ส่งมาให้กันเยอะเหลือเกิน แป๊บเดียวนะครับอืม
Oh, now I want to start.
เออ
I hate that. Yeah.
<coughs> รถต่างๆทนายตั้มก็โดนยึดไปแล้วนะครับ
House in Poland
อืมนะครับ อืมเดี๋ยวเท่านี้นะครับแป๊บเดียวนะครับ อืม
Only me.
นะครับ อืมเดี๋ยวสักครู่นะครับดูความคืบหน้านิดนะครับ
No, we don't. We don't
พี่เดรักลุงอัดหรือเปล่าครับก็รักครับอัจฉริยะก็เป็นเพื่อนผมครับตะกี้ก็เพิ่งคุยกันในรายการที่ข่าวช่องช่องวันอ่าอัจฉริยะก็บอกผมว่าไม่ให้ผมไปยุ่งกับทนายตั้ม บอกตั้งแต่เมื่อวานนะครับ
Everybody says uh, son, but
นะครับรายงานข่าวล่าสุดจากแหล่งข่าวใกล้ชิดตำรวจนะครับเส้นเงินมัด ยอดเงินรับโอนเจ็ดสิบเอ็ดล้าน นำไปซื้อแคชเชียร์เช็คอ๋อก็คือพูดง่ายเอาเงินเจ็ดสิบเอ็ดล้านเนี่ย ไปซื้อแคชเชียร์เช็ค จ่ายค่าบ้านหรูและนะครับบ้านหรูน่าถ้าถ้าผมจำไม่ผิดนะ น่าจะประมาณสี่สิบล้าน นะครับแล้วก็ตกแต่งยี่สิบนะครับ นะก็ประมาณหกสิบก็เหลือสิบเอ็ดล้าน อยู่ในบัญชีเกือบสามสิบล้านตำรวจบอกว่าอายัดไว้หมดแล้ว นะครับนะอันนี้อันนี้ครับอันนี้เป็นรายงานข่าวล่าสุดเมื่อไม่กี่นาทีนะครับจากแหล่งข่าวใกล้ชิดตำรวจนะ
My birthday.
เส้นเงินเนี่ยคือ
My birthday.
เอาเงินเข้ามาเจ็ดสิบเอ็ดล้าน
Yeah. Thank you very much.
เอาไปซื้อบ้านและตกแต่งประมาณหกสิบล้าน ส่วนอีกเหลืออีกสิบเอ็ดล้าน
twenty-seven,
นะครับนะอีกสิบเอ็ดล้านนะครับ นะ
twenty-eight,
อยู่ในบัญชีเกือบ สามสิบล้านถ้าว่าในบัญชีมีเงินอยู่สามสิบล้าน
one day, seven years. You know, and
ตำรวจบอกอายัดหมดแล้ว
the same month, February, yeah,
ก็เท่ากับว่าตอนนี้ทนายตั้มก็ไม่มีเงินเหลือ
twenty-eight.
นะครับนะไม่มีเงินเหลือนะครับแหล่งข่าวล่าสุดนะครับแหล่งข่าวใกล้ชิดตำรวจนะฮะ นะครับนะครับเข้าใจนะ
twenty-seven, one day,
ชัดเจนนะฮะนะครับอันนี้ก็คือพูดง่าย
February.
ถูกดำเนินคดี นะฉ้อโกงเจ็ดสิบเอ็ดล้านคือเอาเงินเจ็ดสิบเอ็ดล้านไป แทนที่จะไปลงทุนกลับเอาไปซื้อบ้านตัวเอง
Was Sunday,
นะครับซื้อบ้าน
she go next day to hospital and
สี่สิบ ตกแต่งยี่สิบ ก็รวมแล้วบ้านน่าจะประมาณหกสิบก็คือเอาเงินพี่อ้อยไปอันนี้แหล่งข่าวตำรวจนะ นะครับนะ นะครับมีแคชเชียร์เช็คมีหลักฐานชัดเจน
what I can do.
นะครับอืมถามเรื่องสภาทนายว่าไงนะครับสภาทนายต้องรอให้ศาลมีคำพิพากษาถึงที่สุดก่อนจึงจะลบชื่อทนายตั้มได้ ถ้าสมมุติว่าผิดนะแต่ในชั้นนี้ทนายตั้มยังถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ครับ อืมชัดเจนนะครับ อืมอันนี้แหล่งข่าวนะครับข่าวที่น่าเชื่อถือได้เลยรายงานนะฮะ
You know this?
นะครับอืมนะครับมีอะไรที่น่าสนใจนะพี่เดก็ เป็นกำลังใจให้อาจารย์ครับขอบคุณครับ อืม แล้วก็หมายค้นบ้าน ทนายตั้มนะครับทนายตั้มเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะมีบ้าน กระทุ่มแบนสายสี่แล้วก็ราชพฤกษ์ให้ผมทราบแล้วบ้านแกน่าจะมีสามหลัง นะครับแต่ร่ำรวยบ้านหินอ่อนเนี่ย คราวนี้แกโดนจับแล้วแกไม่ได้ประกันตัวเนี่ยไม่รู้ใครจะต้องไปดูแลบ้านแกนะหินอ่อนหินอ่อนนะ นะครับอืมนะครับ อื ม
Yes, my friend, but uh,
นะครับ
here live
อืม
my Polish.
รายงานจากตำรวจน่าจะนำตัวทนายตั้มฝากขังศาลอาญาในวันพรุ่งนี้นะครับ นะครับในวันศุกร์นี้นำตัวทนายตั้มไปฝากขังศาลอาญา
Crazy was
คืนนี้ทนายตั้มต้องนอนที่ห้องขังที่กองปราบครับนี่แหล่งข่าวแจ้งมาเมื่อสักครู่นะเนี่ยผมก็ฟังแหล่งข่าวนะฮะ นะครับ
his
อืมนะครับอืมนะเพราะกลัวจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานไม่ได้กลัวหลบหนีนะกลัวไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานอืมสะดุ้งเลยคนกระทุ่มแบนอาร์ตเอกรัตน์ไปเยี่ยมพี่ตั้มด้วยเด็กคนบ้านเดียวกันเนี่ย
Yeah,
นะครับนะฝากอาร์ตเอกรัตน์ไปเยี่ยมหน่อยนะครับ นะครับไปไปไปเยี่ยมหน่อยนะครับเอ่อนะครับนะครับครับ <laughs> นะครับ อืม แล้วก็ นอกจากนั้นเนี่ยดาวแปดแฉกก็นำคลิป นะเอ่อนำคลิปว่าตำรวจไล่ติดตามสะกดรอยทนายตั้มตลอด
Pattaya.
นะครับตั้งแต่ออกหมายจับมาเนี่ยโอ้โห สะกดรอยตลอดเลยครับ นะอืมนะ
Yes.
นะมีเสียงตำรวจบ่นในรถด้วยก่อนเข้าสกัดหยุดรถยนต์ทนายตั้มว่าอย่างไรลองฟังมีเสียงบ่นเลยนะครับ
When I separate with my ex, uh,
นะครับ มีเสียงบ่นเลยนะ
ทำไมมุ่งหน้าออกชายแดนเนี่ย
เออเขาบอกมุ่งหน้าออกชายแดน
my grandma.
<coughs> มุ่งหน้าออกชายแดนหรือเปล่านี่ต้อง
ทำไมมุ่งหน้าออกชายแดนเนี่ย
เห็นนะนี่เสียงเสียงตำรวจนะฮะเสียงตำรวจว่าทนายตั้มกำลังจะมุ่งหน้าออกชายแดน ชายแดนก็คือจังหวัดสระแก้ว
ทำไมมุ่งหน้าออกชายแดนเนี่ย
อ่านะครับนะครับ นี่นะครับนี่ก็คืออ่านะครับ รายงานความความคืบหน้าของคดีนี้นะฮะ อืมอืม อืมนะครับมีอะไรบ้างครับ นะครับคนก็สมน้ำหน้าทนายตั้มกันเยอะเพราะว่าทนายตั้มนี่โจทย์ก็เยอะไง นะครับโจทย์ก็เยอะคนก็สมน้ำหน้ากันเยอะก็สงสารแกอยู่นะ นะแต่ว่าเจ็ดสิบเอ็ด ล้านเส้นเงินมัดได้เงินเจ็ดสิบเอ็ดล้านแทนที่จะไปลงทุนแพลตฟอร์มเอาเงินไปซื้อบ้านอันนี้ข้อหาแรก คุณอาร์ตเอกรัตน์บอกโตมาด้วยกัน บ้านคุณอาร์ตเอกรัตน์นี่ไม่ไม่ทราบหินอ่อนหรือเปล่าครับหินอ่อนเหมือนบ้านทนายตั้มไหม ส่วนสามสิบเก้าล้านเนี่ยมีหลักฐานเลยว่าไม่ใช่สแกมเมอร์ก็คือกลุ่มผู้ต้องหาเป็นสแกมเมอร์เท่าที่ผมทราบแหล่งข่าวใกล้ชิดตำรวจนะ นะครับอืมนะครับอืม อืม เออนะครับมีอะไรที่น่าสนใจครับ เนี่ยโดนหมายจับทั้งตั้มทั้งเมีย อืม นะครับตำรวจกล่าวหาว่ากำลังเดินทางไปเขมรแต่ถูกรวบกลางทางโอกาสได้ได้ประกันตัวเท่ากับศูนย์มีพฤติกรรมหลบหนีเอาว่ากันไปก็แล้วแต่นะ เราก็ไม่รู้หนีไม่หนีก็แล้วแต่พยานหลักฐานนะครับ อืมนะครับอืมนะครับ ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบกันนะครับ อืม นะครับอืม นะครับแม่บ้านทำความสะอาดห้องขังเตรียมขังทนายตั้มและเมียนะครับวันนี้ก็ต้องนอนห้องขังแล้วครับทนายตั้มนะ อืม อืมนะครับอืม อืมพุทธอภิวันว่ายังไงครับตอนนี้ทนายตั้มโดนจับแล้วเนี่ย
My dad died.
จะขยายเวลาหรือเปล่าอ่านะครับอืม
Same, same my dad.
อืม
That anybody ask it's boy?
อืมมีอะไรที่น่าสนใจนะ
But really,
เออ อืม
same,
บางคนบอกวงการทนายจะเสื่อมเสียไม่เกี่ยวครับวงการทนายไม่เสื่อมเสียนะครับ นะทนายตั้มถูกจับเพียงคนเดียวนะครับทนายความมี แปดหมื่น คนทนายความก็ยังได้รับความ น่าเชื่อถือเหมือนเดิมนะครับมันเป็นเรื่องเฉพาะตัว นะครับ อืม นะครับไปดูข่าวนะครับมีอะไรที่น่าสนใจนะ นะครับ นะครับแล้วก็คนอื่นๆจะถูกออกหมายจับไหมครับตำรวจแจ้งว่าเร็วๆนี้ก็จะมีออกหมายจับเพิ่ม ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับเดี๋ยวก็โดนฮะอืม
I think I think uh,
นะ อืมไม่ได้สงสารลูกไม่ได้สงสาร ตั้มแต่สงสารลูกเมียเขาอืมสงสารลูกๆนะลูกทนายตั้มทั้งสามคนนะ นะครับสิริมนแชร์ให้อาจารย์แล้วครับ อืมนะครับ อืมแล้วจะได้กินเยี่ยวไหมเยี่ยวคงยังไม่กินนะครับเพราะว่าคดีมันยังไม่จบเดี๋ยวคดีจบกดมาแล้วก็ให้กินเยี่ยวกันแล้วกัน นะครับ นะครับอืมนะครับว่ากันไปนะครับมีอะไรที่น่าสนใจนะครับ อืม เออพี่เดจะกลายเป็นดาวเด่นตั้มไม่อยู่แล้วโอ้ไม่นะครับ ไม่ได้แล้วครับดาวเด่นเดี๋ยวก็ติดคุกกับพวกก็เตรียมสอยกันนะครับเป็นเป็นเป็นแบบเป็นผมตัวอย่างนี้เป็นตัวตัวเองดีกว่านะครับอืม อืมอืม พี่เดจะเป็นทนายให้ทนายตั้มไม่เป็นครับ ไม่เป็นนะเพราะอะไรไหมครับเพราะว่าเขามีทนายแล้วทนายสายหยุดนะครับแต่รู้จักกับผมดีเป็นคนเมืองกาญนะฮะ อืม อาจารย์เอไม่ครับ อืม นะครับ ก็เอาคร่าวๆนะครับก็สั้นๆดีกว่านี่ห้าโมงแล้ว เอาแค่นี้ก่อนดีไหมครับนะครับเดี๋ยวถึงเทพแล้วก็คงจะแถลงข่าวกันต่อไปนะครับ ขอบคุณครับสวัสดี